สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุก็เข้า มาดูเห็ดนะคะ อยากได้เห็ด พวกเดียวกันกับหลินจือนะคะ นี่นะคะ แต่ป้าไม่รู้นะเมื่อวานเมื่อวานก่อนป้าเอาไป เรียกภาษาสวีเดนก็เรียก ทิกกะ เนาะแต่อันนี้ไม่รู้ชื่อเขาเนาะ เนี่ยเห็นเพื่อนๆใน YouTube เอาไปต้มทำยากิน เป็นยาอย่างดีเลย แต่ป้าก็ต้องเอาไปศึกษาก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ๆป้าจะได้เอาไปกินเลยไม่ใช่นะ อืม เนี่ยมันจะมีมาก เต็มต้นเลยนะ นู่น สูงมากเนาะ สูง แข็งมาก นี่ป้าต้องเอาเอาเลื่อยมาตัดเลยนะเนี่ย เอาเลื่อยมาตัด เอาเลื่อยมาตัดเลย ได้มาหน่อยละ เก็บใส่ถุงก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นดอก แบบนี้ ป้าเข้าไป search ดูใน YouTube เขาบอกว่าแก้โรคมะเร็ง แก้อะไรก็ได้ ที่เรามีในร่างกายอะ แต่ถ้าก่อนจะกินก็ต้องศึกษาก่อนนะ ไม่ใช่อะไรว่าอยู่ๆจะเอาไปกินเลยเนาะมันไม่ใช่ ต้องศึกษา เมื่อวานป้าเอาไปกิน เห็ดสีเหลืองๆที่คล้ายๆอย่างนี้เนี่ย มันจะพวกกลุ่มเดียวกันนะ มันจะกลุ่มเดียวกัน จะใหญ่มาก ป้าก็ตัดเอาไปหน่อยเดียว เอาไปทดลองก่อน เอาไปตากแดดก่อน ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปตากแดด ป้าคิดว่านะ ทำแบบเพื่อนๆกินกันน่ะ ป้าเข้าไปดูดูใน YouTube เนาะ เขาบอกว่าเอาไปดื่ม ทำเป็นชา ต้มให้สุก ล้างให้สะอาด ต้มให้เดือดให้สุก แล้วก็เอาน้ำมันมาดื่ม ป้าก็อยาก จะเอาไปลองกินดู เพราะว่าป้าก็มีโรคประจำตัวเยอะ ความดันสูง ไขมันในเส้นเลือด แต่ป้าไม่ได้เป็นมะเร็งนะ อันนี้เขาว่าต่อต้านมะเร็ง แต่ป้าไม่รู้ เข้าไปศึกษาเอาก่อน ก่อนจะกิน ก่อนจะทำอะไร ต้อง ต้องเข้าไปศึกษาใน YouTube หรือว่าอินเทอร์เน็ต เข้าไปดูให้ถ้วนให้ถี่ก่อนว่า สิ่งไหนกินได้ เห็ดไหนกินได้ เห็ดไหนกินไม่ได้นะจ๊ะ ทักทิกกะเมื่อวานเมื่อวานป้าเอาไปทิกกะป้าก็เอาไปแล้ว ป้าไปกินได้คืนแล้วไม่เห็นตายเลยเนาะอืม อร่อยมากกินเหมือนเนื้อไก่อะ ทิกกะนะ ที่มันเป็นเหลืองๆอะ นี่ ป้าก็จะเด็ดมันมันมันแข็งอะ ป้าก็เด็ดได้แค่นี้แหละเนาะ ป้าอยากได้ เนี่ย อันนี้จะได้ไหมเนี่ยอุ้ย แข็งมาก เออนี่ก็ได้ อือหือ นี่แบบน้อยๆไม่เอา ถ่ายผิดถ่ายถูกเนาะทุกคน <laughs> อย่าหาว่าป้าถ่ายอะไรให้ดู ป้าถ่ายเห็ดเนาะไม่ได้ถ่ายดินให้ดูนะ <laughs> เนี่ย ไหนล่ะอีกดอก เก็บมาตรงนี้แต่ไม่เห็นแล้ว เออช่างเขาไม่เจอก็ นี่ก็ดอกใหญ่มาก เต็มป่าเลยเนาะ ป้าเข้าไปเซิร์ฟดู เขาบอกว่า กิโลนึงอะตั้งแพง ป้าไม่อยากบอกว่าเท่าไหร่มันก็จะแพงมาก เนาะ มากับ มากับตาตามมาเป็นน้ำเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวป้าก็จะเดินหาใหม่เนาะ ที่มันง่ายๆ เดี๋ยวจะไปเอาอย่างแบบเมื่อวาน ชื่อว่าทิกะ อ่ะ เดี๋ยว ป้าเอาไปทอดเมื่อวานป้าไปทอด ทอดกินอร่อย อร่อยมากกินเหมือนเนื้อไก่ แต่แต่คนละเห็ด จากตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูอีก ดูตรงนี้ก่อนเนาะอืม
Nej, vi tittar efter eh, svamp och lite sånt. Ja, det slumpar sig, men vi var här förr.
เจอพวก
Men det spelar ju ingen roll.
ก็เลยทักทายกัน <laughs> เฮ้ยจำที่ไม่ได้มาเมื่อวานนี่อยู่ตรงไหนเนาะ มันยังเหลืออีกดอกหนึ่งป้าจะมาทำคลิปให้ดูนะ ป้าไปกินแล้วอร่อยมาก <sighs> Jag inte förstår where var Ticka.
เห็ดพวกนี้มันจะอยู่กับต้นไม้ที่ตายแล้วเนาะ เออ ป้าก็หาดูอีกใหม่ ว่ามันอยู่ตรงไหน เมื่อวานป้าเข้ามาป้าเอาไปเนาะ ไม่เห็นแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอ ถ้าเห็นนะเดี๋ยวป้าจะทำคลิปให้ดูใหม่เนาะ เนี่ยเข้ามาดูแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน ได้เห็ดที่ ที่เหมือนหลินจือมาอยู่นะ จะเอาไปลองทำดู แต่ทุกคนไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเอาไปกินนะ ต้องดูก่อนนะว่า เห็ดอันไหนกินได้เห็ดอันไหนกินไม่ได้ ไม่ใช่อยู่ๆไปกินนะ ไม่ใช่นะต้องไปศึกษาให้ดีนะคะ ป้าศึกษามา หลายปีแล้วเนี่ยถึงได้ทดลองเนาะ อืม เหนื่อย <laughs> หอบ ยังไงป้าก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามกดสับกระดิ่งสับตะไคร้ให้ป้าด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ